ล่าสุดครับทุกคนมีเพจเพจหนึ่งได้ลงข้อความไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านข้อความให้ฟังกันนะครับทุกคน ศุภจีรุกต่อลุยตลาด ตะวันออกกลาง เปิดตลาดซาอุ อิรัก ดูไบ แถมพ่วงมันสำปะหลังไปด้วยให้ข้าวไทยพุ่งทะยานฟ้า ล้นตลาดครับทุกคน เดี๋ยวผมจะมาอ่านต่อนะครับ ศุภจีสุธรรมพันธ์ รัฐมนตรีว่ากระทรวงพาณิชย์ มีการวางแผนโปรโมทขายข้าวในต้นเดือนธันวาคมนี้ครับทุกคน โดยจะนำคณะไปซาอุดิอาระเบีย หนึ่งในภารกิจ คือพบปะผู้นำข้าวและพืชเกษตรอื่นๆ เพราะว่าซาอุดิอาระเบียแสดงความสนใจซื้อข้าวไทย หลังจากมีการนำคณะไปเยือนก่อนหน้านี้ครับทุกคน โดยตลาดซาอุดิอาระเบียมีความนิยมบริโภคข้าวไทย และทำให้ขยายการค้าในสินค้าอื่นๆต่อไป และคาดว่าแนวโน้มการส่งออกข้าวทั้งปี 2568 จะได้สำเร็จตามเป้า 7.5 ล้านตันอย่างแน่นอนครับทุกคน ใครมีความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาด่วน แล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับทุกคน